ทากดูหอยทากตัวเล็กนิดเดียว
ดูสินะนะ
ดูตัวเล็กนิดเดียวเองเห็นด้วยสิ ตัวนิดเดียวเองอันเนี้ย ปกติคุณครูเจอแต่ตัวใหญ่อันนี้ตัวนิดเดียวดูสิ
ไม่หรอ มี มามามาไม่มีเสียเตือนแล้ว
โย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 ใจเย็น
แม่มามาม่ามีตาเตือน
มันไม่มีไส้เดือน ไส้เดือนไม่ใช่ไส้เดือนลูก เห็นไหมมันจะเหนียวมากเลยมันเกาะอยู่ตามกิ่งไม้แต่อันนี้ตัวเล็กนิดเดียวเอง
อืม
ลูกมันเหรอ ลูกมันหรืออะไร
คือลูกมันครับ
กลัวไหม
กลัว
กลัวเหรอ กลัวเหรอ มันไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวมันก็ตายไปเรื่อย
แม่มา
อันนี้มันตัวเล็กเออเห็นไหมมันจะตายไปทุกที่เลยมันเหนียว
ตายแล้วครับ
เห็นไหม มันตัวเล็กอันเนี้ยมันตายมันไม่ตายอันนี้มันตายไปเรื่อยอันนั้นมันตายแล้วลูกที่หนูถืออ่ะ แต่ตัวนี้ยังไม่ตายมันจะตายไปเรื่อยๆ เห็นไหม เห็นไหมมันตายไปเรื่อยเลยเห็นไหม ดุกดุกดิกดิก
เออมันจะตกปลาใต้เดือนนะครับ
ออมแอม
ไม่ ตกปลาเอาไส้เดือนไปตกปลาไม่ใช่เอาปลาไปตกไส้เดือนนะ
เอาปลาไปตกไส้เดือน
เห็นไหมมันตายไปเรื่อยๆเลยตัวเล็กนิดเดียว
หนูจะ หนูจะเอาไส้เดือนไปตกปลา
หนูก็
หนูก็จะเอาไปตก
อุ้ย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 ดูมันตายไป
หนูฉันมองไม่เห็น
ฉันมองไม่เห็นเลยมันคือ
ฉันจะเอาปลาไปตกปลา ไม่ว่าเอาเห็น
มันคือหอยทากชนิดเดียว
มันกล้าปลาหนูอ่ะ
อืมอืมดูมันเฉยๆ เอ้าทำไมเหมือนมีฝนตก